สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเช่นเคยเนาะครับผม วันหยุดเนาะครับวันเสาร์อู๋นำไชยก็ได้มาตามหาแนวทาง ให้พ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยเนาะครับ มื้อนี้ก็มาตามถึงวัดเลยเด้อครับผมบุกถึงที่เนาะครับผม เป็นวัดป่าเด้อครับผม ปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับ อู๋นำไชยก็ได้มา หาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับผม เวลาวันหยุดอู๋นำไชยมา ตามให้ คือเก่าเด้อครับผม หลังจากฝนหยุดตกนะครับ อู๋นำไชยก็ได้มา ตามหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง ไปชมคลิปเนาะครับผมหรือ เบิ่ง บรรยากาศเนาะครับผมเวลาไปอัด ปู่หรือว่าเซียนต่างๆเนาะครับอู๋นำไชยก็ พยายามเก็บภาพบรรยากาศเนาะครับผมนี่ครับ ในวัดป่าร่มรื่นดีเนาะครับมี โพนขี้ไก่เดือนพร้อมเนาะครับผม นี่ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับผม ขอบพระคุณปู่ห้าเจ็ดแปดด้วยครับที่เมตตาให้มา อัดปู่ได้มา หาแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยในเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ปู่ก็รออู๋นำไชยแล้วเด้อครับผมกับพ่อเก่ามาเชียร์เนาะครับ ไปรับชมรับฟังเลขนำกันได้เลยครับ
ครับ
สามหก
ปู่ครับ
ครับ
เรามาเชียร์กราบนมัสการครับผม
สำลิดท่านด้วยกราบนมัสการครับผม
เก้าหก
อู๋นำไชยกราบนมัสการครับ
สามศูนย์
ครับพี่น้องนี่
ห้าศูนย์
อ่าศูนย์เนาะครับ
อันนี้
เจ็ดศูนย์นี่คือจุดบนเมียเท่านี้
งวดได้ปู
ครับ
อืมบน
งวดนี้บอก
วันนี้บอกปู
เมียเท่านี้
เอา
เอาครับ
ครับผม
อ่ะ
จะไปเยอะ
อ่า เดี๋ยวนะครับ
เป็นแนวทางนะครับผม
เออจะไปเยอะ
ลอยมาไล่ได้ตัวใดปูงวดนี้
อ่ะ
ปูติดสายแป๊บหนึ่งได้ครับพี่น้อง
เออจะไปอยู่โลกเก็บก่อน
ครับผม รอแป๊บหนึ่งเด้อครับ
ปูปูครับ
มันมีเท่านี้แหละนี่หนึ่งหกสามหกอืมอืมนี่เป็น
อ่า
ครับผม งวดนี้เนาะครับปู่
เอาคุณน้ำใจทายดีๆด้วยเห็นชัดๆเดี๋ยวแต่ว่าจิให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับไทยรอ
บน
เดี๋ยวให้ปูเขียนกัน
ผู้เขียนครับ
อ่ะ
ครับผม
นี่ครับ
เป็นบรรยากาศเนาะครับ
หา มาหามักขอโชคขอลาภน้ำปูเด้อครับผม
วิ่งศูนย์ กับหก
ครับ
ปู่ห้าเจ็ดแปด
ปู่ห้าเจ็ดแปด
วันนี้ก็มากับ
ครับผม
ประกอบคู่
สำลิดพารวยอูน้ำชัย
ครับ
ครับแล้วก็
เก่ามาเซียเนาะครับ
หนึ่งหก
เข้ามาเชียร์ครับ
ครับ
สามหก
หลังจากฝนหยุดตกเนาะครับ
ครับ
ก็ลุยกันเลยครับ โอ้
ปูครับ อันที่ว่าลอยมาไล่งวดว่าหันได้เจ็ดงวดนี้ได้ตัวใดครับปู
เก้าหกนี่บนบ่บ่น่าจะมาเก้าหกบ่น่าจะมาหลักสามบัดนี้
ครับ
สาม
เดี๋ยวนะ
สามศูนย์
สามศูนย์ครับ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ครับผม
เจ็ดศูนย์นี่คือสุดบน
ครับ นี่สุดบนเนาะครับผม ปู
ล่าง
ส่วนมาเบิงสุดล่างนะครับ
หนึ่งตัวเดียว
ครับผมหนึ่งตัวเดียว
ล่างหนึ่งตัวเดียว
ห้าหนึ่ง
วิ่งล่าง
หกหนึ่ง
หนึ่งเนาะครับ
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งกัน
ครับกันเนาะครับปู
นี่เท่านี้แหละกำลังวันพุธบางหันมีสิบเจ็ดต้องไปตัวหนึ่งออกเจ็ดดิตบทล่างกำลังวันศุกร์บานี่ยี่สิบเอ็ดระว่างหนึ่งล่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ครับผม เด็กกำลังวันนี้ระวังให้ดีนะครับผม
ต้องมีให้เห็นเนาะ
แม่นครับ
เอาเนี่ย
ของมีให้เห็นครับ
ครับ
เอาสำเร็จทายสัตว์ด้วยบัดนี้
ครับพอเก่ามาเสียเขียนหลอกให้อีกเด้อครับผม
เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ
ครับ
วิ่ง วิ่งศูนย์กับหกนะครับเด้อ
ครับ
เพิ่นจับ
วิ่งศูนย์กับหก
เครื่องเป็นหวยสัญจร
ครับหัวชั้นจวนว่าท่าน
ครับหวยสัญจร
หวยสัญจรที่สระบุรี
อ๋อ ครับผม
วันนี้เพิ่นแยกให้จับคู่นะครับสิบหกสามหก
ครับ
ทั้งเตะสามศูนย์ห้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ครับผม
ครับ ส่วนเลขล่างเนาะครับ
ส่วนเลขล่างนะครับให้วิ่งหนึ่ง
ผู้ว่าจังหวัดสระบุรีคนที่ห้าสิบเอ็ด
ห้าหนึ่ง
ครับผม
ครับผู้ว่าเด้อครับ
มันได้หนึ่ง
ล่าง
มันได้หนึ่งว่าซั่น
ห้าหนึ่ง
เลขทะเบียนรถหนึ่งหนึ่ง
อ๋อครับ
โอ้มี
โอ้
อ๋อ
แต่หนึ่ง
หนึ่งอย่างเดียวเพิ่นว่า
มีแต่หนึ่งครับผม
ทะเบียนรถ
อืม
หนึ่งหนึ่ง
ครับรางวัลที่
ครับ
รหัสไปรษณีย์หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
หนึ่งเนาะครับ โอ้
ระวัง
เออระวังเอาครับ
ครับผม
เลขกัน
สิบสามอำเภอ
อืม
ครับผม
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตำบลระวัง
ครับ ตัวระวังเนาะปูครับ
ตัวตัว
นี่แหละมันเข้ากับเลขหวยสัญจรเพราะว่าเลขมันได้หนึ่ง
ครับ
อืมเลขได้หนึ่ง
กับรางวัลยี่สิบเอ็ด
หนึ่งลาง
อ๋อครับผม
หนึ่งล่าง
อัน
เลขมันเด่นหก
ลอยมาไล่ได้ปูงวดนี้ได้ตัวใด
ฮะ
ลอยมาไล่ครับผมงวดนี้
ร้อยมาลัยครับผม
ลอยมาไล่ที่ปูเห็นไหม
ลอยมาไล่มันได้สอง
โอ้งวดนี้ได้สอง
เลขสอง
ตกสองที่ปู
คือลอยมาไล่มันได้สองย่านมันเป็นแบบว่าคือเลขนั่นเฮ็ดเบิ่งน่ะ
ครับ
ครับร้อยมาไล่ได้สองติ
มันเป็นแบบนี้ก็สิบ่ละก็สิบ่ได้สองน่ะก็สิได้สองน่ะ
เอาปูลองเฮ็ดอันเฮ็ดเพียงงวดว่างหันดู
ออกหก
ออก
ศูนย์ห้า
ครับผม
แล้วก็มาออก ห้าสามศูนย์
ห้า อ๋อครับ
แล้วก็มาออกสี่ห้าสาม
ครับผม
เอาสิหาตัวดับให้มานี่
เอาเบิ่งตัวดับเลยครับผม
มีบ่มันมีบ่มีสี่บ่บ่มี
บ่มีครับ
ครับ
บ่มีสี่
บ่มี
บ่มีครับ
ครับ
สี่บวกหลักสิบบน ดับบน
ดับบน
ครับ
สี่บวกหลักสิบบน
เจ็ด
มีบ่บัด
บ่มีครับ
บ่มีครับ
สี่บวกหลักสิบบนมีบ่บนมัน
เก้าไม่มี
ไม่มีครับผม
ออกแปดสองมันบ่
ครับ
ครับ
ออกเจ็ดแปดสอง
ครับ โอ้
สี่บวกแปดสองดับอ๋อ
บ่มีสอง
บ่มีสอง
ส้นดับ
บ่ออกมาใส่เลยหรอมาไล่งวดนี่มันบ่เข้า
ส้นดับ
อ๋อ
ครับผม
โอ้
เพราะว่าเลขดับกูก็บ่เคยพลาดได้เดียว
ที่มาของ
อืมที่มา
ดับบน
ลอยมาลัยได้
ของร้อยมาลัยครับ
เด่นส้นดับผู้ว่าดับ
ครับ ต้องมีดับมานำเนาะครับ
เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง
ครับ
บ่มี
ครับ
เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดบ่มี
บ่มี
เจ็ดบวกสามได้ศูนย์บ่มี
ครับ
ครับ
เจ็ดบวกสองได้เก้าบ่มี
โอ้สูตรเลข สูตรเลขดับ
โอ้ สูตรนี้ครับผม
ไม่มีสองไม่มีเก้า
ดับบนขาดไปเลย
ครับผม
ขาด บนเนาะปูเนาะ ดับ
ซื้อใส่กันก็บ่ได้เด้
ครับ
อืม
บ่ออก
บ่ออกความ
อ๋อ
ซื้อใส่กันก็บ่ออก ไปซื้อใส่กันก็บ่ออก
ครับ
อืม
ซื้อใส่กันก็บ่ออก
อืม
นี่คือเลขดับเจ็ดบวกหลักหน่วยบนตลอดสี่บวกหลักสิบบนตลอด
ครับ
อืม
นี่ปูสอนสูตรพร้อมครับผม
นี่นะครับสอนสูตรครับ
ก็เลยสองเนี่ยขาดปลดไปเลยบ่มี
เป็นแนวทางเด้อครับผม
เป็นแนวทางนะครับ
ก็เลย ไอ้พวกมาไล่ก็เลยบ่บ่ได้
มันมีเท่านั้น
บ่ลอยมาไล่ก็เลยบ่บ่เว้าถึงเนาะปูเนาะ
อืม แต่ว่าเลขมันเด่นตัวนี้ เด่นหกบนน่ะ
ครับ
อ๋อเลขเด่นหกบ่ครับ
อยู่หลักหน่วยพร้อมนี่หลักหน่วยบอกให้ก็ได้หกกับศูนย์อยู่หลักหน่วย
ครับ ครับ
บอกหลักให้ปานนั้นล่ะหน่วยบนหกกับศูนย์
อืมหกกับศูนย์
หกกับศูนย์เนาะครับผม
หน่วยบน
ครับ
หน่วย
ครับผม
บนวิ่งศูนย์นะ
อ่า
หกกับ
ครับผม
หลักหน่วย
ศูนย์
ก็คือว่าถ้าถ้าดับก็สิเป็น
บน
สอง
อ่าหน่วยบน
หน่วยบน อืมดับดับสอง
ดับสอง บน
บน
ขออภัยด้วยครับผม
เก้านำบ่ครับผม
ดับสองกับเก้าบน
อ่าเก้านำ
บน
บอกนี่ขาดไปเลย
นี่เด้อครับเพิ่นว่า
โอ้
ดับเลขดับว่าซั่น
โอ้ลอยมาไล่เฮ็ดเฮ็ดมา
ตัวดับสองกับเก้านี่นับบน
ครับ
มันคงครับผม
อืมมั่นคงครับเลขดับเพิ่นครับ
นับล่างบาดนี้นับล่างเอาหน่วยกับสิบบวกกัน
อืม
ครับ
หน่วยใดครับผม หน่วยล่างบ่
หน่วยกับสิบหน่วยล่างอะไรบวกกัน
บ่หน่วยครับ
เอ๊ะอ๋อครับ
เอารวมในหันได้
เอาเฮ็ดให้เพาะให้ลูกครับ
บวกกันนี่ มันได้สามเป็นบ่นี่
ครับ
มีบ่บัดนี่
บ่มีครับ
บ่
บ่
ผม
มีครับ
มีครับบ่มี
เจ็ดบวกศูนย์นี่มันมีบ่บัดบวกหนึ่งเป็นแปด
ครับพี่น้อง
ครับ
ครับ
บ่มีหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองดับสองกับแปดล่างขึ้นบนเห็นบ่
ครับ
อืม
บาทนี้ก็
งวดนี้หก
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่หกกับเจ็ดสิบสามดับขาดไปเลยล่ะสี่กับสามล่าง
ครับผม
สี่กับสามดับขาดล่าง
บ่มี
อืม
<laughs>
เออนี่
นี่ละคือสูตรดับเฮ็ดในเบื้องหน้าปานนั้นละ
ปู
ครับผม
ปูเขียนให้ลูกนะครับผม ดับล่างสี่กับสาม
ครับอ๋อ
เขียนต่อให้ลูกนะอันนี้ดับดับ
อันนี้ดับบน
ครับ
บนครับปู
ดับล่าง
ตัวนี้ ครับผม
ดับล่างเนาะครับบัดนี้
ครับ
ดับล่าง
ครับ
เลขไม่มาเอา
เอา
สี่กับสาม
สี่กับสามเนาะครับ
เบิ่งพอเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
สี่กับสามปู
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่หกกับเจ็ดเป็นสาม
ครับผม
สี่กับสาม
สี่กับสาม
เป็นเลขดับ
อ๋อ
เดี๋ยว
บ่มี
เดี๋ยวเก่ามาเชียร์ฉีดหลอกไม่ให้คักๆได้ครับผม
นับขาดไปเลย
ครับ โอ้เลขดับ
โอ้ครับผมพอก็มาเสียจะลอกให้อีกอยู่เด้อครับผม
ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปซื้อติดเลยล่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะมาหลอกจะมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เลขปู่ห้าเจ็ดแปดมื้อนี้ได้มาอ่า ตามแนวทางปู่
ครับถึงที่เลยเนาะครับ
ผม ครับถึงทีเลยครับผม
ครับ
เอาโชว์เอาลาไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ครับผม
เอาไปเบิ่งสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
มาสรุปเลย
เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะมาสรุปเลขให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม
ครับปูห้าเจ็ดแปดเนาะครับ
ครับ เอาเห็นชัดบ่กล่องครับ
ครับผมมาเบิ่งชัดๆเลยเด้อครับ
ครับ วิ่งบนศูนย์กับหกครับผม
ครับ
เป็นหลักหน่วยเด้อครับผม เน้นหกปูเน้นหกให้
ครับผม
สองตัวบนหนึ่งหกสามหก
สามศูนย์
สามศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์ครับผม
เจ็ดศูนย์วิ่งล่างหนึ่งครับ
ส่วน ครับผม
จับคู่หาหนึ่งหกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
กับหนึ่งหนึ่งเนาะครับ
สิบเอ็ด
หนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่ง
ครับผม
เอาเลขดับบน
ครับ
สองกับเก้า
ครับเลขดับเด้อครับเด้อ
ดับล่างนะครับ
ครับ
ล่างครับ
สี่กับสาม
ครับผม
สี่กับสามเด้อครับ
ครับผมนี่ครับ
เลขปูก็มีแค่นี้เด้อครับ
ครับเป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเอาครับผม
เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
ครับผม
เพื่อได้โชคได้ลาภกับปู่
ครับเด้อ
ครับ
ครับอ่าที่ว่าสู่เลขดับปู่ก็บอกในคลิปไปด้วยครับผมพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ก็ลองไปวิเคราะห์กับปู่เอาครับ
ครับ
เอา
เอา
เอาครับ
ถ่ายคลิปนี้
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม
ครับ สำลิดผ้ารวยอูน้ำชัย
ครับ
แล้วก็เก่ามาเชียร์ครับผม
ครับ
ครับ
ครับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีสุขผู้สุขคนเนาะ
ครับ
หนึ่งกันยายนหกสิบหก
ครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ